คุณ แสดงความยินดีกับพี่แอดด้วยนะคะ เป็นผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายที่ เป็นเพลงดีเด่นด้านภาษาไทยรางวัลต่อไปเป็นรางวัลชมเชยนะคะได้แก่เพลงตามรอยพระราชาผู้ขับร้องคือนายธงชัยแมคอินไต เพลงตามรอยพระราชาค่ะ ยินดีด้วยค่ะ รางวัลชมเชยรางวัลต่อไปนะคะได้แก่เพลงวันเพ็ญค่ะผู้ขับร้องนายณภัทรอินใจเอื้อ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยสากลหญิงนะคะรางวัลชนะเลิศได้แก่เพลงชีวิตคู่ผู้ขับร้องคือนางสาวธนพรแวกประยูรหรือปานธนพรค่ะ ผู้ที่คงมาตรฐานการใช้ภาษาไทยนะคะได้รับรางวัลติดต่อกันหลายปีแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รางวัลชมเชยนะคะผู้ขับร้องเพลงไทยสากลหญิงได้แก่เพลงคนไม่น่าสงสารผู้ขับร้องนางสาวฐิติมาประทุมทิพย์หรือแอนทิติมา และรางวัลชมเชยอีกคนท่านหนึ่งนะคะได้แก่เพลงรักค่ะผู้ขับร้องก็คือนางดวงดาวเถาฮิรันค่ะ รางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลการขับร้องเพลงดีเด่นด้านภาษาไทย ประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่เพลงเข็ดรักจากเจ้าพระยา ผู้ขับร้องคือนายสารสรรเรืองศรีหรือหนูปีเตอร์อาสยามค่ะ และรางวัลชมเชยผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายนะคะได้แก่เพลงข้าวของพ่อผู้ขับร้องคือนายพรพิรมพิงทปกังหรือคุณไม้พิรมพรนะคะวันนี้ไม่มานะคะมีผู้แทนมารับแทนค่ะ รางวัลชมเชยผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายอีกท่านหนึ่งนะคะได้แก่เพลงอยากบอกรักผู้ขับร้องคือนายสุธิราชอุสุภะ หรือคุณตุ้ม รางวัลการขับร้องเพลงดีเด่นด้านภาษาไทยประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงรางวัลชนะเลิศได้แก่เพลงสัญญาบ้านทุ่งผู้ขับร้องนางสาววิรดาอุสุภะหรือคุณวิรดาวงเทวันอาสยาม รางวัลชมเชยประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงนะคะได้แก่เพลงเมื่อดอกแคบานผู้ขับร้องนางสาวณวรรณนนทโชตินะคะหรือทรายอาสยาม และรางวัลชมเชยอีกรางวัลนะคะได้แก่เพลงเจ้าสาวคนต่อไปผู้ขับร้องนางสาวบุญวรินทร์พลนราหรือแอร์สุชาวดีค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรายนามผู้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติและได้รับรางวัลเนื่องในการจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติพุทธศักราช 2555 ค่ะในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์ได้กล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลในวันภาษาไทยแห่งชาติวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตกราบนมัสการ ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพระเชตุพน วิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ท่านพระครูวินัยธร ท่านดร.มานพกันตสีโล ครับกราบเรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรมครับท่านสุมนต์คุณปลื้ม ท่านที่ปรึกษา ท่านรัฐมนตรีท่านเลขานุการ ท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวง โดยเฉพาะ ท่านผู้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติที่เคารพ สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่น ผมขอนำความปรารถนาดี และความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ของพระท่าน นายกรัฐมนตรีกับพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร มายังท่านที่ได้รับ รางวัลทั้งสิ้นทุกท่าน จำนวน 60 ท่าน ท่านเห็นความสำคัญ ของวันภาษาไทยแห่งชาติ เป็นอย่างมากนะครับเมื่อเช้าท่านก็ได้ ปราศัยทางวิทยุ เพื่อ ให้พี่น้องคนไทยได้เห็นความสำคัญ ของวันนี้ แต่บังเอิญท่านต้องเตรียมตัวไปต่างจังหวัดครับ ก็ขอกราบเรียนว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีของผมเนี่ย ซึ่งเป็นสุภาพสตรีเช่นเดียวกับ พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นสุภาพสตรีที่ทำงานหนักนะครับ กราบเรียนว่า7 วัน 24 ชั่วโมง ทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศ ก็อย่าได้ คิดตำหนิติเตียนอะไรท่านเลยนะครับ เพราะว่า คนที่ท่านส่งมาก็ มาแทนก็ไม่ได้คิดวิกิเลสอะไรครับ ก็ มาแทนไหวอยู่นะครับ ความสำคัญของวันในวันนี้ พวกเราทุกคนก็คงทราบคงคิด อยู่ในใจอยู่แล้วว่าเราเป็นคนไทย จากคำกล่าวรายงานของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก็ทราบอีกเช่นเดียวกัน ผมขอเรียนเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับว่า บุคคลที่ผม อยู่ใน ใจของผมตลอดในเรื่อง ของการใช้ภาษาไทย และใช้ภาษาถิ่น ซึ่งท่านก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ทางด้านนี้ ท่านก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ภาษา แต่ว่า เราสามารถที่จะเข้าใจภาษาสามารถใช้ภาษา ทั้ง ภาษาไทยและภาษาถิ่นได้ ถึงแม้ท่านจะเรียนมาจาก โรงเรียนของทหารก็ตาม ท่านนั้นก็คือพระท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับโปรดปรบมือให้เกียรติท่านพลเอกเปรมด้วย ท่านเป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้ ภาษาไทยได้ถูกต้อง ที่ถูกต้อง หมายความว่า ถูกกาลเทศะกระทัดรัด ชัดถ้อยชัดคำไม่เยินเย้อ สมัยที่ท่าน มีตำแหน่ง แห่งหนอยู่ เป็น นายกรัฐมนตรี ท่านก็จะฟังข่าว ทุกวัน กับพิธีกรก็ดี ข้าราชการก็ดี ที่พูด รอเรือลอลิงไม่ชัดใช้ภาษาต่างประเทศบ้างสลับกับภาษาไทยบ้าง ท่านก็จะติดต่อไปนะครับเพื่อจะแจ้งให้ทราบว่า ใช้ภาษาไทยไม่ถูก ทุกวันนี้ สิ่งที่คนไทย ไม่พูดกันอีกเลยนะครับเหลืออีกไม่กี่คนที่จะพูด นั่นคือคำว่ารู้กับทราบ ก็ฟ้องอาจารย์ด้วยกับฟ้องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็จะพูดคำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ คำว่าไม่ทราบเนี่ยไม่มีใครพูดอีกแล้วครับน้อยรายมาก ซึ่งคำว่าไม่รู้เนี่ยไม่สุภาพแล้วก็ไม่ถูกกาลเทศะคำว่าไม่ทราบเนี่ยใช้ได้ตลอดนะครับนอกจากนั้น พิธีกรรายการสำคัญสำคัญของทางวิทยุก็ดีของทาง สถานีโทรทัศน์ก็ดีรอเรือรอลิงก็ยัง ผิดพลาดอยู่ทุกเช้าเป็นประจำ พระท่านพลเอกเปรมนอกจากว่าท่านให้ความสนใจและใช้ภาษาไทยถูกแล้วท่านยังเป็นบุคคลแรกนะครับที่ส่งเสริมให้ใช้ภาษาถิ่นเพราะท่านเป็นคนทางภาคใต้ เราไม่เคยนึกครับว่า ในฐานะที่ท่านเป็น นายกรัฐมนตรีและท่านไปเปิดงานท่านไปทำพิธีการ บางอย่าง ท่านใช้ภาษาถิ่นนะครับในการติดต่อกับพี่น้องประชาชน ซึ่งก็เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้ผมผมก็เป็นคนถิ่นทางภาคใต้ ผมก็จะใช้ภาษาถิ่น ในการติดต่อกับพี่น้องประชาชนและใช้ส่วนนี้ครับ เป็น ต้นทุน ให้กับผมมีผู้ปกครองบางท่าน ก็ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งสำคัญ ที่ในจังหวัดทางภาคใต้ ตัวท่านเองก็เรียนหนังสืออยู่ในจังหวัดนั้นมาก่อน เพื่อนฝูงก็มารักกัน ก็มาทักทายเป็นภาษาภาคใต้ โทษนะครับผมก็จะใช้เหตุการณ์จำลองเหตุการณ์มา เฮ้ยมึงสบายดีเหรอกูดีใจนะมึงได้ย้ายมาที่นี่ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มารับ สัมพันธภาพ ของคนสองกลุ่มนี้ก็ขาดหายไปตั้งแต่วันนั้นนะครับ สำหรับผม เพื่อนมาทักโอ้ยดีใจมึงมาอยู่ ภาคใต้มาอยู่จากวัดนี้ไอ้กูก็ดีใจแบบบอกมึงแล้วมาทำงานกับผมมึงเนี่ย มันก็จะทำให้ความเข้าใจเนี่ยครับซึ่งกันและกัน มันสืบสานไปอีกยาวไกลเสียงลือเสียงเล่าอ้างก็จะพูดว่าเราเป็นคนไม่ลืมถิ่น เราเป็นคนไม่ลืมภาคเราเป็นคนไม่ลืมรากเหง้าของตัวเราเองเพราะฉะนั้นการใช้ภาษาเนี่ยครับ มันมีความสำคัญอย่างที่ผมได้กราบเรียนโดยสรุปแค่นี้ผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าพวกเราทุกคนก็เป็นคนไทย ภาษาไทยก็มีมาตั้งแต่729 ปีมาแล้วครับตั้งแต่ปีการประดิษฐ์ขึ้นมา ก็ขอให้รักษาไว้เพราะมันเป็นรากเหง้ามันเป็นตัวตนและมันเป็นประวัติศาสตร์ของเรา ถ้าเราทำให้เสียหายไปใช้ไม่ถูก เท่ากับเราก็ทำลายรากเหง้าทำลายประวัติศาสตร์ทำลายตัวตนของเราเอง ผมขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมซึ่ง ได้ทำเรื่องนี้ กับทางฝ่ายผู้บริหาร ฝ่ายท่านปลัดกระทรวงฝ่ายท่านนายกคนได้เลือกสรรบุคคล ที่ แน่นอน ถูกต้องชัดเจน ผมฟังจากเสียงก็ได้ครับถ้าเป็นนักร้องเนี่ย มันก็จะมีเสียงกรี๊ด ถ้าเขาชอบครับถ้าเขาไม่ชอบก็จะโห่ แต่วันนี้ผมไม่ได้ยินเสียงโห่เลยครับมีเสียงกรี๊ดเพราะนั้นก็ กราบเรียนคณะกรรมการด้วยครับว่าท่านเลือกสรรได้ถูกต้องแล้วในปีต่อไป ก็คงมีบรรยากาศเช่นนี้อีก ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับกับท่านที่ ได้รับ ประกาศนียบัตรเข็มเชิดชูเกียรติและ พระพิฆเนศในวันนี้ ก็ขอให้ท่านได้ มีผลงานของท่านแล้วก็ ท่านถ้าเป็นนักประพันธ์เพลงเป็นนักร้องก็สร้างผลงานใหม่ๆออกมา อีกนะครับแต่ผมก็ยินดีครับวันนี้ผมได้มา รู้จักกับคนที่แต่งเพลงน้ำตาแสงใต้บ้างอะไรบ้างเป็นเพลงที่สมัยผมนี่เป็นเพลงฮิตครับแต่มาปัจจุบันนี่ถามน้องๆหลายคนบอกไม่เคยได้ยิน อ๋อได้ยินนะอ๋อครับน้องๆเขาไม่ยอมครับเขาบอกเขาก็ติดตามอยู่ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ สนับสนุนอุปถัมภ์ การจัดงานในครั้งนี้ได้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีทุกประการครับ ในโอกาสสุดท้ายนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณท่านมาอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
รองนายกรัฐมนตรีที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีค่ะ ช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสุกมล พูนปลื้มนะคะได้มอบของที่ระลึกให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายกวิชัยดิษฐในฐานะประธานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ และในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้ถ่ายรูปร่วมกับผู้ที่ได้รับการยกย่องได้รับเข็มและโล่เชิดชูเกียรติในวันนี้นะคะโดยฝั่งด้านซ้ายของท่านก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยนะคะ ดีเด่นนะคะ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะคะรวมถึงท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะนายสมชายเสียงหวายนะคะ และเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนางวิไลวิทยานาถไพศาลนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกับผู้เข้ารับรางวัลค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพที่เป็นที่ระลึกสำหรับ ผู้ที่เข้ารับรางวัล ในการ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ยกโพเดียมออกให้ช่างภาพหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ แล้วภาพเหล่านี้นะคะจะเป็นภาพ ค่ะขอเรียนเชิญช่างภาพด้านบนได้เลยนะคะถ้าเกิดว่า จะไม่ได้ภาพที่ใกล้ค่ะ เชิญได้ใช่ไหมคะ เพื่อจะได้ภาพที่ใกล้ชิดขึ้นนะคะ ซูมได้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านที่เป็นสื่อมวลชนในวันนี้นะคะก็คงจะเผยแพร่กิจกรรมอันเป็นกิจกรรมสำคัญในวันภาษาไทยแห่งชาติวันนี้ไปสู่สาธารณชนโดยทั่วไปด้วยนะคะเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกของการรักภาษาไทยให้กับน้องๆเยาวชนรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะวันนี้มีนิทรรศการประวัติและผลงานของผู้เข้ารับรางวัลทุกๆท่านนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านได้ศึกษาประวัติของทุกๆท่านที่เป็นทั้งปูชนียบุคคลและผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำพุทธศักราช 2555 ได้บริเวณด้านนอกนะคะในช่วงนี้ขออนุญาตขอเวลาช่างภาพนะคะสำหรับเก็บภาพ อันมีค่านี้ไปเผยแพร่ต่อ ผู้ที่ไม่ได้มางานนี้นะคะได้ชมภาพอันเป็นที่น่าประทับใจเช่นนี้ด้วยนะคะขอเวลาสักประมาณไม่ถึง5 นาที